สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับปาล์มในช่องปอปาล์ม SKR นะครับ วันนี้ปาล์มก็จะมาบอก 2 ไอเทมที่ช่วยลดการเกิดสิวใหม่ ลดรอยแดงรอยดำจากสิว แล้วก็ทำให้ผิวหน้าเนี่ยกระจ่างใสมากขึ้นนะครับ ซึ่ง 2 ตัวที่ว่าเนี่ยก็คือเป็น 2 Product จากแบรนด์ APARA นะครับทุกคนก็คือ APARA The First Care Para Activating Essence นะครับกับ APARA Intensive Moisturizing Gel นะครับ 2 ตัวนี้นะครับที่จะเป็นตัวช่วย เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ เล่าก่อนดีกว่าว่าแบรนด์ APARA เนี่ยเป็นแบรนด์เครื่องสำอางบำรุงผิวนะครับ ที่เขามีการไปคิดค้นเรื่องของน้ำยางพารามาว่าแบบ มันช่วยที่จะแบบช่วยทำให้ผิวเราดีขึ้นยังไงนะครับ แล้วเขาก็ไปเจอสารสกัดจากเซรั่มน้ำยางพาราและน้ำมันจากเมล็ดยางพารานะครับ ซึ่งเป็นผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทุกคน อีกทั้งแบรนด์นี้เนี่ยก็จะผ่านการทดสอบความปลอดภัยจากผิวหนังแบบเฉียบพลันของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าจะแบบไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้นะครับ รวมถึงผ่านการประเมินการเกิดสิวอุดตันของผลิตภัณฑ์จากมหาวิทยาลัยนเรศวรอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของอาการแพ้หรือว่าการเกิดสิวอุดตันเนี่ยก็มีการแบบรับรองไว้แล้วว่ามันจะแบบ ไม่เกิดอะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่หน้ามันเป็นสิวหรือว่าผิวแพ้ง่ายอย่างเราๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ คราวนี้ทางแบรนด์ APARA เนี่ยก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับ คลิปนี้นะครับเขาก็ส่งมา 2 ตัว ก็คือตัว APARA The First Care Para Activating Essence กับตัว Moisturizing Gel นะครับ เราก็ได้ทดลองใช้มาทั้งหมด 3 สัปดาห์ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่ารูปก่อนหลังใช้เนี่ยครับเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราไปดูสารสำคัญแล้วก็เนื้อผลิตภัณฑ์ของทั้ง 2 ตัวนี้กันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ก็คือตัว APARA The First Care Para Activating Essence นะครับ เขาบอกว่าในตัวนี้เนี่ยก็จะมีสารสกัดสำคัญที่เขาเรียกว่า HB Extract ครับ ในตัว HB Extract เนี่ยก็จะมีสารสกัดสำคัญอีก 7 กลุ่มข้างในด้วยกัน มาดูกันที่กลุ่มแรกนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของ Whitening ที่ช่วยทำให้ผิวของเรามีความกระจ่างใส มีความขาวมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างสารในกลุ่มนี้ก็อย่างเช่นกลูตาไทโอน ซิสเตอีน ไทโรซีน ฟีนิลอะลานีนนะครับทุกคน ในกลุ่มที่ 2 จะเป็นกลุ่มของ Brightening ก็จะเป็นตัว HA BHA ที่ช่วยให้ มีการผลัดเซลล์ผิวนะครับทำให้ผิวมีความกระจ่างใสมากขึ้น กลุ่มที่ 3 จะเป็นกลุ่มของ Smoothening กลุ่มที่ 4 จะเป็นกลุ่มของ Moisturizing ที่ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะครับ กลุ่มที่ 5 Anti Inflammation กลุ่มนี้เนี่ยมีความสำคัญในเรื่องของการลดการอักเสบของผิวได้นะครับ แล้วก็กลุ่มที่ 6 ก็เป็นกลุ่ม Anti Aging นะครับทำให้ เซลล์ผิวของเรามีการชะลอการเสื่อมนะครับ กลุ่มที่ 7 ก็เป็นกลุ่มของ anti sebum นะครับ กลุ่มนี้จะมีสารสำคัญก็คือเป็นซิงค์นะครับ ที่ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความมันน้อยลงนะครับผม สรุปแบบง่ายๆนะครับ ก็คือในตัวน้ำตบ APARA The First Care ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ผิวกระจ่างใสนะครับ ลดความมันบนใบหน้า ลดการเกิดสิวใหม่ รูขุมขนกระชับมากขึ้น แล้วก็ผิวแข็งแรงขึ้นครับผม เดี๋ยวเราไปดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันนะ โอเคครับ ในส่วนของเนื้อผลิตภัณฑ์นะครับ ก็จะมีความเหลวๆ แล้วก็ซึมง่าย จะเป็นสีแบบว่าขาวขุ่นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูในคลิป ก็จะมีความไหลง่ายทุกคน มีความไหล มีความบางเบาซึมง่ายครับ โอเค เราก็ค่อยๆตบไปเบาๆ ให้มันซึมอ่ะทุกคน ประมาณไม่ถึง10วิมันก็ซึมเข้าไปกับหน้าแล้วนะครับ แล้วก็คือแบบไม่ทำให้รู้สึกว่ามันหนักหน้าทุกคน เพราะว่าคนที่ผิวหน้ามันนะครับ ก็จะรู้สึกว่าไม่อยากทาอะไรที่มันแบบมีความหนักหน้ามากไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็โอเค มีความบางเบา แล้วก็ซึมแล้วก็หายเข้าไปเลยทุกคน มันรู้สึกทำให้ผิวชุ่มชื้นมากขึ้นด้วยนะ มันไม่ได้แบบซึมเข้าไปแล้วรู้สึกผิวแห้ง แต่มันซึมเข้าไปแล้วรู้สึกผิวแบบว่า ชุ่มชื้นขึ้น มีความแบบ มันมีอะไรในผิว มีความชุ่มชื้นอะไรเงี้ยครับ ตัวที่2นะครับ ก็คือตัว APARA Intensive Moisturizing Gel ครับทุกคน ตัวนี้เขาบอกว่าช่วยเรื่องของความชุ่มชื้น ลดการเกิดสิวใหม่ แล้วก็ลดรอยแดงรอยดำจากสิวด้วยทุกคน คือแบบว่าค่อนข้างว้าว เพราะว่าปกติแล้วจะมีตัว เราจะต้องซื้อแยกกันถูกไหมครับ ตัวลดรอยแดงรอยดำก็อีกตัวหนึ่ง แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นกับผิวก็อีกตัวหนึ่ง แต่นี้คือรวม 2 อันมาอยู่ในตัวนี้ตัวเดียวแล้วนะครับ ซึ่งดีมากๆเลยทุกคน ตัวส่วนประกอบสำคัญของเขานะ ก็คือเขาจะใส่ตัวนิโคตินาไมด์มา ซึ่งช่วยในเรื่องของการลดรอยแดงรอยดำ ลดรอยหมองคล้ำของผิวนะครับ แล้วก็ตัวที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว อย่างเช่นตัวไบโอซาคารายกัมวันนะครับ แล้วก็ใส่สารสำคัญที่ช่วยลดสาเหตุของการเกิดสิว ลดการอักเสบของผิวมาด้วยทุกคนหลายตัวมาก อย่างเช่น สารสกัดจากใบบัวบกนะครับ Centella Asiatica Extract นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวสารสกัดจากชะเอมเทศก็ใส่มาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยลดการอักเสบ ลดการระคายเคืองของผิวต่างๆนะครับ รวมถึงสารสกัดจากพืชสมุนไพรอีก 3 ชนิดที่ช่วยลดการอักเสบของผิวนะครับ รวมถึงใส่อีกตัวนึงคือ Salicylic Acid นะครับ ซึ่งช่วย ในการผลัดเซลล์ผิวนะครับ เพราะว่ามันเป็น อีกตัวนึงที่เป็นกรดอ่อนๆที่ช่วย ผลัดเซลล์ผิว เพราะฉะนั้นเรื่องของสิวอุดตันเนี่ยก็จะช่วยลดด้วยเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันนะครับ ในขวดนี้เนี่ยเขาก็จะมีฝามาให้ทุกคน มันจะเป็นฝาอันนี้นะครับ เล็กๆ แล้วก็จะมีตัวนี้ เขาบอกว่าตัวนี้มันจะเป็นแบบระบบแบบว่าสุญญากาศ มีความปั๊มนะ เพราะว่าข้างในก็จะแบบ ไม่ได้มีหลอดนะทุกคน เวลาที่เรา แกะเปิดออกมาเนี่ย มันจะแบบไม่มีหลอด แล้วตอนแรกก็งงว่า <laughs> ทำไมไม่มี แต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็น airing pump นะครับ ระบบสุญญากาศ ซึ่งจะทำให้เวลาที่เราใช้เนี่ย ก็แค่กดออกมาแล้วมันก็จะแบบหมดได้อย่างเกลี้ยงขวด เนื้อผลิตภัณฑ์นะครับ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน มีความเป็นเจลใสๆนะครับ แล้วก็เวลาที่เราทาไปอ่ะทุกคน มันก็จะซึมง่ายมาก คล้ายๆแบบอารมณ์แบบเจลว่านหางจระเข้อย่างเงี้ยครับ คือมันแป๊บเดียวอ่ะ มันก็จะแบบซึมละ เพราะฉะนั้นมันแบบเหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบ ผิวมันหรือว่าจริงๆก็ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคนผิวมันก็จะแบบ รู้สึกว่าตัวนี้มันชอบเป็นพิเศษเลย เพราะว่ามันบางเบาแล้วก็ซึมง่าย ในส่วนของลำดับขั้นตอนการทานะครับ หลังจากที่เราล้างหน้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ใช้เป็นตัว The First Care ตัวน้ำตบตัวนี้ลงไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีความเหลวแล้วก็ซึมง่าย ตามด้วยตัว Moisturizing Gel นะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อเจลก็เลยต้องตามมาทีหลังนะครับ ให้มันมีการซึมที่ดีมากขึ้นนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูรูปก่อนหลังใช้ 3 สัปดาห์กันดีกว่านะครับทุกคน ฝั่งนี้จะเป็นรูปก่อนที่เราจะใช้ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่า หน้าฝั่งขวาของเราเนี่ยก็จะมีสิวอักเสบที่แก้ม หางคิ้ว แล้วก็หน้าผากทุกคน ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหลังจากที่เราใช้ 3 สัปดาห์นะครับ ก็คือเห็นชัดเจนมากว่าสิวอักเสบเนี่ย หายแล้วก็รอยแดงรอยดำจากสิวมีความจางลงในระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนหน้าฝั่งซ้ายของเรานะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นหน้าฝั่งซ้ายของเราก่อนที่เราจะใช้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้มีสิวอักเสบอะไรเลย แต่ว่ามันจะมีรอยดำจากสิวเก่าๆนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดว่ามันแบบมีความไม่สม่ำเสมอเท่ากันของสีผิวหน้าเท่าไหร่นะครับ ส่วนอันนี้หลังจากที่เราใช้ 3 สัปดาห์นะครับ ก็ จะเห็นได้ว่ามันแบบมีความ ทุกคนอาจจะเห็นในภาพอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าเรารู้สึกว่า สีผิวที่มันเป็นรอยสิวเก่าอ่ะ มันมีความแบบสม่ำเสมอกันมากขึ้นอ่ะทุกคน เหมือนมีความกระจ่างใสมากขึ้นนิดหน่อยนะครับ คราวนี้จะมาพูดถึงความรู้สึกของการใช้ 2 ตัวนี้ทั้งหมด 3 อาทิตย์กันบ้างดีกว่าว่ารู้สึกยังไงนะครับ คือเราอะรู้สึกว่าสิวใหม่มันไม่เกิดอะทุกคน แล้วรอยแดงรอยดำจากสิวอะมันก็ค่อยๆหายอย่างที่เห็นชัดเลยก็คือแบบหลังจาก 3 สัปดาห์นะทุกคน คือแบบอาทิตย์ 2 อาทิตย์แรกยัง คือเรามองกระจกทุกวันเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนเดิมเหมือนเดิมอะไรเงี้ย แต่พอถ่ายภาพออกมาเปรียบเทียบกันเราก็รู้สึกว่า3 อาทิตย์มันแบบเห็นชัดเจนอยู่นะว่ารอยมันจางลงจริงๆเงี้ย ก็โอเคเรื่องของความคุมมันนะทุกคน ก็รู้สึกว่าหน้ามันพอหน้ามันชุ่มชื้นอย่างพอดีพอดีความมันก็จะไม่เพิ่มนะครับ ตัวนี้ก็โอเคเรื่องของความมันเหมือนกัน เราว่าแบรนด์นี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะครับสำหรับคนหน้ามันเป็นสิวผิวแพ้ง่าย อย่างเราเนี่ยเพราะว่ามันลดการเกิดสิวใหม่ คุมลดการอักเสบของสิว แล้วก็ทำให้หน้ากระจ่างใสลดรอยสิวอีก รู้สึกว่ามันแบบครอบคลุมอะทุกคนมันครอบคลุม แล้วก็เราใช้แค่2ตัวเองอะเราไม่ต้องซื้อแยกอีกอะทุกคนคือแบบถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับ2ตัวนี้ 3 อาทิตย์อะทุกคนอันนี้น้ำตบมัน 100 ml ใช่ไหมครับ หลังจากที่เราใช้ไป 3 อาทิตย์มันก็ลดลงไปแบบยังไม่ถึงครึ่งขวดเลยทุกคนแล้วว่าตัวนี้นะถ้าเราใช้เช้าเย็นมันจะได้ประมาณ 3 เดือนนะครับตัวน้ำตบ ส่วนของตัว Moisturizing Gel น่าจะใช้ได้ประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็โอเคคุ้มค่ามากๆเลย ทุกคนลองไปดูกันนะครับว่าโอเคมันแบบเหมาะกับเราหรือเปล่าเนาะยังไงเดี๋ยวเราทิ้งช่องทางการซื้อไว้ใต้ description ในคลิปนี้นะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์แชร์ subscribe กดติดตามกันได้นะครับ ใครมีคำถามก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเราลงไปตอบนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย